ครับสวัสดีครับท่านครับวันนี้ สารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับได้ ลงมาในพื้นที่นะครับซึ่งพื้นที่ที่เราลงมาวันนี้นะครับเป็นพื้นที่ของอำเภอภูกามยาวและที่นี่ก็คือตำบลห้วยแก้วนะครับที่นี่นะครับมี ทางเอกชนนะครับได้มา ดำเนินธุรกิจ ทางด้านการเลี้ยงฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงสุกรนะครับแต่ที่นี่เขาแปลกใหม่แล้วก็พิเศษก็คือว่า ฟาร์มที่นี่นะครับเขาดำเนินธุรกิจ ที่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อชุมชนนะครับแต่กลับให้ทำให้การบริหารจัดการที่นี่นะครับเป็นการบริหารจัดการที่เกิดความคุ้มค่าทางด้านธุรกิจในเชิงธุรกิจและนอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถที่จะเป็นต้นแบบและเป็นการขยายผลให้ชุมชนรอบๆข้างได้มาเรียนรู้และศึกษานะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการนำมูลสัตว์นะครับหรือว่ามูลสุกรเนี่ยครับมา รีไซเคิลนะครับทำให้เกิดแก๊สและทำแก๊สเนี่ยไปให้เกิดประโยชน์ในเชิงธุรกิจในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการนำไปปั่นเป็นพลังงานไฟฟ้าและก็นำแก๊สเนี่ยครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการหุงต้มนะครับในบริเวณฟาร์มจนเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยิ่งและที่สำคัญก็คือไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมและไม่เกิดมลพิษไม่ว่าทางด้านเสียงหรือว่ากลิ่นต่อชุมชนรอบๆข้างในบริเวณชุมชนใกล้เคียงนะครับผมขอพาท่านไปเยี่ยมชม กิจการของฟาร์มเลี้ยงหมูแห่งนี้นะครับและก็ขอเชิญท่านพบกับท่านผู้จัดการนะครับท่านผู้จัดการจะได้กล่าวถึงธุรกิจ การดำเนินธุรกิจในเชิง การ ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็การประหยัด ทรัพยากรนะครับขอเชิญพบกับท่านผู้จัดการครับ
ครับทางบริษัทพะเยาอโกเทคจำกัดนะครับ คือทางบริษัทนี้ได้ดำเนินธุรกิจในเขตบริเวณของ ตำบลห้วยแก้วนะครับ โดยใช้พื้นที่ของหมู่บ้านหนองลาวนะครับ ซึ่งในการดำเนินธุรกิจในการเกี่ยวกับว่า
ขอบคุณครับ
ปศุสัตว์ คือเลี้ยงสุกรนะฮะ ในการดำเนินธุรกิจนี่ทางบริษัทเราเนี่ยใช้นโยบายในการบำบัดและรักษาสิ่งแวดล้อมโดย ใช้การ บำบัด ระบบ cover lagoon หรือว่าไบโอแก๊สนะครับ ซึ่งระบบนี้จะทำให้น้ำที่ ใช้ในฟาร์มทั้งหมดที่เป็นของเสีย ถูกบำบัดอยู่ในระบบ จะทำให้ น้ำ ถูกบำบัดในระยะเวลาประมาณ1 เดือนนะฮะแล้วก็น้ำที่ออกจากบ่อบำบัดเนี่ยจะเป็นน้ำที่ มีคุณภาพ ที่สามารถ เอามาใช้ในการเลี้ยงปลาหรือว่าทำการเกษตรอื่นๆได้ นะครับ ได้ของการที่ได้จาก การบำบัดเนี้ยก็คือแก๊สที่ได้จาก การ หมัก มูลสุกรนะครับคือไบโอแก๊สก็จะมานำมาผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ภายใน ฟาร์มของเราเองได้นะครับครับในส่วนของการใช้ ระบบไบโอแก๊สนี่นะฮะส่วนชุมชนนะครับสามารถนำเอาไปใช้ในชุมชนได้โดยการหาวิธี โดยรวมมูลสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนอย่างเช่น กระบือวัวแล้วก็ไก่ สุกร เพื่อจะนำมาบำบัดน้ำเสียโดยมูลสัตว์เหล่านี้สามารถใช้ผลิตไบโอแก๊สได้ก็คือแก๊สชีวภาพนะครับ ชุมชนสามารถเอามานำเป็นแบบอย่างได้ในการใช้แล้วก็สามารถนำแก๊สชีวภาพตัวนี้ไปใช้ในครัวเรือน คือสามารถ ประหยัด ในค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าแก๊สค่า ใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้ครับผม มูลสุกร แล้วก็เราก็จะเอามารวมที่บ่อรวม
รวมที่บอก
ทั้งหมดทั้งฟาร์มเลยจะฝังใต้ดินประมาณ ลึกที่สุดที่ประมาณสัก
ไม่80
5 เมตรตรงสุดกลาง
โอ้ เหรอ
แล้วก็ตามตื้นที่สุดนี่หัวสองระดับประมาณ1.80 เมตร survey
ล่างล่างล่าง
ครับผม
slope ลงมาเนี่ย
slope ลงมาหาจุดสุดนี้ปุ๊บ
หาที่จุดต่ำสุดเนี่ยต่ำสุดเนี่ย5 เมตร
ครับ ตรงนี้จะ 6 เมตร
เนี่ย6 เมตร
ครับผม
อ๋อ slope จากโน้นมาลงนี่ก่อนแล้วถึงจะถ่ายเทมานี่
มารวมที่ศูนย์กลางนี่ฮะตามท่อนี้มา
แล้วถึงจะมาลงที่ลึกที่สุดตรงนี้
ลึกที่สุดตรงนี้
6 เมตร
บ่อนี้ดักทราย ก็คือทรายทั้งหมดเนี่ยจะถูกดักแล้วก็
สูบเนี่ยไปเนี่ยนะไปดักสารแล้วถึงจะเข้าไปในนู้น
ครับผม น้ำก็จะล้นเข้าไปในบ่อ มีอยู่3 บ่อ
อันนี้6 เมตรเหรอ
6 เมตรครับใช่
ก็ลึกเว้ย
6 เมตรอีก ลึกจากโน่นเทลงมาเนี่ย อันนั้นเมตรกว่ามาหา5 เมตรมาลงมา6 เมตร
ท่อล่างนะท่ออะไร
แล้วก็สูบขึ้นไป
เป็นท่อนี่แหละครับแล้วเทปูนซีเมนต์ธรรมดา
ตกไปก็เรียบร้อยไปหลวงเนาะ
ไม่มีอากาศครับ
แล้วก็สูบเข้าไปในนี้เนาะ
ถ้าสูบเข้าไปดักก่อน
ไปผ่านเครื่องกรอง ดักแล้วก็ลงโน่น
แล้วก็ลงนี่
ไปเกิดปฏิกิริยาเป็นแก๊สที่ข้างในนี่
ครับผมเข้าไปข้างล่างนี่ ตัวนี้3 บ่อนี่เป็นบ่อที่ไหลลงมาแล้วก็เติมแก๊สเขาจะเติมขี้หมูที่ว่าที่จะเป็นตัวหมักเข้าไป ทีนี้วันหนึ่งนี่เราจะเอาขี้หมูเก่ามูลมาคล้ายๆว่ามาคลุกก่อน คลุกกับใหม่คือให้เชื้อมันอะ ผสมกัน
ผสมกัน
มันจะได้เกิดแก๊สไวขึ้น
แก๊สไวขึ้น
เอา ผสมที่ไหนเราผสมที่ไหนเอา
ถ้า ผสมในบ่อนี้ครับ
อ๋อ
ดึงกากจากนี่
ดึงจากโน่นมานี่
วนมาผสมแล้วก็สูบกลับเข้าไปใหม่
สูบขึ้นไปเข้าไปในนั้น
ครับเป็นระบบวน
และไอ้กากที่เหลือระบายออก
อยู่ตรงนี้แล้วก็อีกหน่อยเราก็จะสูบ
ระบายออกได้ระบบยังไงระบายออกได้ระบายไงระบายด้วยการสูบออกหรือว่า
ไม่สูบครับ
มันจะออกโดยธรรมชาติ
ดึงกาก ผ่านตรงนี้ครับ
นะ เปิดไม่ได้ใช่ไหม
ฝังใต้ดิน2 เมตร
ฝังใต้ดิน2 เมตร
อันนี้คุมไม่ใช่
เพราะว่าไม่งั้นแก๊สมัน
แล้วก็คุม มันจะคุมใต้ดิน
เหรอ
ผ้าใบนี่มันจะเป็นลักษณะของ
มันจะมีคุมดินอีกเป็นอุโมงค์อีกทีใช่ไหม
บ่อลึก4 เมตรปุ๊บฮะแนวดิ่งลึก4 เมตรปุ๊บ เราจะปูผ้าใบก่อน
พลาดหรอ
มันจะไม่มีออกเลยไม่มีออกจากบ่อ
อืม
น้ำที่อยู่ในเนี้ยปูผ้าใบมาปุ๊บขึ้นมาฝังชายเข้ามา2 เมตรแล้วฝังชายแล้วก็
ฝัง ชายออกมา
อืมฝั่งชาย
ผ้าข้างบนนี่ก็จะคุมจากชายข้างล่างเนี่ยแล้วก็ทับ
คุม
ขึ้นมา
แล้วก็อ้อมขึ้นมาคุม แล้วก็เอาดินเข้าถม
ไอ้ที่มันบวมขึ้นมานี่คือแก๊สใช่ไหม
แก๊สทั้งนั้น
แก๊สทั้งนั้นเลย
ที่เราไปจุดระเบิดเครื่อง
ปริมาณเท่าไหร่ ทั้งหมดนี่มันเก็บได้เท่าไหร่ ปริมาณแก๊ส
หลายหมื่นลูกบาศก์
อ๋อ
โอ้แม่ง
โอ้
ก็
มันไม่มีระเบิดมั้งเหรอ
625 ตา
ไม่ใช่มันระบายเอาไว้เนี่ยมัน
อ๋อ
รางวา
นั่นเพราะมันต้องเนี่ยมัน
มันระบายออกโอเค
ประมาณ
ไฟ
นี่ก็ซึม
ไร่ครึ่ง
ให้ระบายออก
บอกว่างไงนะ
บ่อหนึ่ง
นี่ที่มันบวมนี่เพราะแก๊สใช่ไหม
เขาแก๊สซึมครับ
แก๊สทั้งนั้นเลย มันก็จะ
ขึ้นได้
แก๊สมันก็จะระบายไปนี่
ระวังตกบ่อ
เหมือนลูกโป่งนะครับ
<laughs> เออ
อ๋อ โอ้เห็นไหม เฮ้ยดูรองเท้าก่อนนะรองเท้าคมหรือเปล่าเดี๋ยวทะลุ
ระวังนะ ทะลุลงบ่อเลย <laughs> ประมาณเท่าไหร่นี่
ก็ คือเลี้ยงตัวเองครับ
คือในพื้นที่นี้ไม่อาศัยไฟข้างนอกเลยเหรอ
ไม่อาศัยไฟข้างนอก
ตุ๊ไม่ใช่ธรรมดา ใช่ไหมบ้านพักคน
ประหยัดไปเดือนละหลายตังค์เนาะ
งานอะไรนี่หมดเลย
ก็หลาย
ค่าไฟเนี่ยเราคิดเป็นค่าไฟ
เพราะว่าผมใช้ช่วงหน้าร้อนนี่วันหนึ่งชั่วโมง
ปกติไม่ปกติถ้าตอนที่เราไม่ใช้แก๊สผลิตไฟนะเราใช้ไฟนอกเนี่ยเราใช้
ประมาณ
หลักแสนอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เห็นไหม
ตอนนี้ลงทุนล้านกว่าบาทที่คุ้มแล้วนี่
ล้าน
หลายครับ
10 ล้านเนี่ยไม่ใช่ล้าน
เพราะว่าเครื่องตัวเครื่องก็ล้านกว่า
หลายล้าน
ตัวเครื่องเดิน
นี่อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยน้องนี่กี่ปีแล้วนี่
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ที่ทำแก๊สมาเนี่ย
นี่ได้ 3
3 ปีแล้วนะ
ปี
อ๋อยังไม่คุ้มเว้ยยังไม่คุ้มทุน
เฮ้ย
คุ้มแล้ว
<laughs>